Dreaming oh, we came so far now I believe we're
สามสาวเจ้าของเสียงร้องของวงเกิร์ลกรุ๊ป Huntrix ในแอนิเมชัน Kpop Demon Hunters ทั้งเรอามิ อีแจ และก็ออเดรนูน่าก็มาโชว์เพลงฮิตค่ะ Golden ให้แฟน ๆ ได้ชมกันเป็นครั้งแรกเลยในรายการดัง The Tonight Show ของพิธีกรแถวหน้าจิมมี่ฟอลลอนนะนะคะ โดยที่ งานนี้นะคะสามสาวก็มาจัดเต็มโชว์พลังเสียงให้ได้ฟังกันแบบสดๆค่ะ แถมยังเสิร์ฟลุคที่เรียกว่า cover ตัวละครในแอนิเมชันกันมาเลยคุณผู้ชมดูสิคะ และหลังจากนั้นก็ยังมีช่วงที่ได้พูดคุยกันแบบเป็นกันเองกับพิธีกรคนดังจิมมี่ฟอลลอนด้วย โดยทางจิมมี่ฟอลลอนนะคะ เขาได้แสดงความยินดีกับสาวๆ ค่ะสำหรับสถิติจากแอนิเมชันเรื่อง Kpop Demon Hunters ทั้งการเป็นภาพยนตร์ที่มีการสตรีมมากที่สุดบนแพลตฟอร์มค่ายแดง กวาดยอดการรับชมไปแล้วกว่า สามร้อยหกสิบสอง ล้านครั้ง หนึ่งในเจ้าของผลงานอย่างอีแจเธอเผยค่ะว่าเธอมีลางสังหรณ์ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเพลงเนี่ยอาจจะดังเหมือนกันนะ เพราะว่าระหว่างอัดเสียงเธอเห็นชายลึกลับร่างสูงเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาขัดข้องทางเทคนิคบางอย่างค่ะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วทุกคนยืนยันเลยว่าไม่มีใครเดินเข้ามาในห้องอัดเลย ซึ่งคุณแม่ของเธอเตือนค่ะว่าในเกาหลีเนี่ยมันมีความเชื่อว่าถ้าเกิดเห็นผีหรือว่าเจอปรากฏการณ์ลึกลับระหว่างอัดเพลง ให้ถือว่าเป็นโชคดีค่ะ เพราะว่าผลงานชิ้นนั้นจะกลายเป็นเพลงฮิตแน่ๆ ซึ่งก็อาจจะจริงเหมือนกันคุณผู้ชม เพราะว่าอัลบั้มเพลงประกอบแอนิเมชันเนี่ยติดชาร์ตอันดับหนึ่งบน Billboard สองร้อย นานถึง สิบห้า สัปดาห์ค่ะ แล้วก็เพลงฮิตอย่าง Golden ก็ถือว่ายืนหนึ่งบนชาร์ตเพลง Billboard Hot ร้อย ติดต่อกันถึง แปด สัปดาห์ด้วย จนทำให้เป็นซิงเกิลของศิลปินหญิง K-POP เพลงแรกที่สามารถทำได้ด้วยค่ะ
It's a universal medicine and it affects people.